สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆค่ะพี่น้องจ้ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะพี่น้องคะอ่าส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่แล้วก็ดูโดยรวมทั้งปี ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทัก ไอ ดี ไลน์เลยนะคะหมดเขตสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะพี่น้องคะเนาะราคาค่าครูนะคะอ่าพิเศษจากปกตินะดูดวงลายมือลายเส้นแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะดูครบจบทุกเรื่องเนี่ยนะคะห้าเก้าเก้าลดเหลือสามเก้าเก้านี่ค่ะพี่น้องค่ะนะคะสนใจนะคะทัก ไอ ดี ไลน์จองด่วนเลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะรับจำนวนจำกัดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใครที่นะคะต้องการที่จะร่วมบุญนะคะช่วยเหลืออาหารน้องหมาน้องแมวมาตามกำลังศรัทธายินดีค่ะพี่น้องค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะพี่น้องนะนะคะโอนเสร็จสลิปไม่สะดวกส่งไม่เป็นไรคุณป้าหมอมองเห็นหมดและเวลาทำบุญส่งบุญถึงทุกคนนะคะพี่น้องจ๋านะคะขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นไงคะนะคะระมัดระวังนะคะในวันพรุ่งนี้นะเอออากาศเปลี่ยนนะคะพี่น้องคะใครที่เคยปวดหัวปวดไมเกรนเนี่ยนะมีโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะพี่น้องคะคืนแฮงแมนนะอ่าปวดมึนความดันนะคะความดันอาจจะต่ำหน่อยหนึ่งมึนๆเวียนหัวเลือดนะคะลมไม่ค่อยดีระมัดระวังนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะคิดถึงความหลังคิดถึงคนรักเก่านะคะคิดย้อนหลังไปหน่อยหนึ่งขึ้นเลเวอร์หรือไม่ก็เป็นห่วงคนที่ บุตรหลานคนรักคนในครอบครัวแล้วมีความกังวลนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขาไม่ต้องไปกังวลเนาะนะเอ่อ คิดว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องดีคิดได้แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนี่ปล่อยๆนะคะจะเริ่มปีใหม่แล้วนะเราคิดย้อนหลังมันก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะนี่ก็คือของแท้แน่นอนแล้วก็ในเรื่องของการงานนะกิจการนะยังคงดีอยู่ อาจจะมีในลักษณะของการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ ไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยสินค้ามาจากต่างประเทศมีนายทุนนายมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะอ่ามีกัลยาณมิตรที่ดีนี่ก็คือข้อดีของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะเลขนำโชคมาจากไหนแนะนำเลขหน้าไพ่เลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสองแล้วก็ห้าหกหนึ่งสองห้าหกระมัดระวังเลขคู่เด่นสองสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะระมัดระวังนะคะระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะคนในครอบครัวหรือไม่ก็บริวารในที่ทำงานนะคะพี่น้องคะส่วนในเรื่องของการเงินยังคงดีเยี่ยมอยู่นะคะมองวิธีการหาเงินมีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆนะคะพี่น้องนะมีเงินกองอยู่จริงๆกองเบ้อเร่อเลยนะคะวางแผนเข้าแล้วก็ลงมือหานะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้หรืออาจจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ถืออำนาจหรือถือกฎหมายฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้นะคะพี่น้องคะ นะคะหรือถ้าทำนายแค่เคล็ดให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะอาจที่จะเคยล้มเหลวเคยผิดหวังเคยสิ้นหวังนะคะในส่วนของครอบครัวบริวารก็แล้วแต่เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันจันทร์เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอ่าตั้งตัวใหม่อย่างนี้ก็ได้ด้วยหรือใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะจะมีคนส่งข่าวโดยเฉพาะข่าวดีในเรื่องของกิจการการงานนะคะแน่นอนนะคะเด่นแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของกิจการ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งหกนะคะแล้วก็เจ็ดห้า หนึ่งหกเจ็ดห้านะคะระวังเลขเบิ้ลถ้าเบิ้ลเน้นหกหกนะคะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้นไพ่เรื่องเงินเหมือนกันนะคะหกเหรียญมีความรู้สึกว่ามีภาระมีพันธะที่ต้องจ่ายนะคะวางแผนวิธีการ หาเงินช่องทางหาเงินนะคะอ่าก็มีอยู่จริงมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินยังคงมีเครดิตอยู่หรือคิดวางแผนทำอะไรก็แล้วแต่ลงมือทำประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะการงานก็ยังคงโดดเด่นอยู่นะคะยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็ดวงเปิดจนได้นะคะขึ้นเทมเรนราชินีเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันอังคารดวงดีดวงเปิดจริงๆไม่ว่าในเรื่องงานเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์เรื่องบุตรบริวารดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์ของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหกหนึ่งศูนย์สาม หกหนึ่งศูนย์สามขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน วันพุธกลางวันพุธกลางวันบอกว่าเซ็งมากเลยเบื่อนะคะเบื่อบริวารแวดล้อมเบื่อสิ่งเดิมๆเบื่อคนรักแต่จริงๆแล้วนะคะบริวารคนรักยังคงที่จะ รักพี่น้องให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะชีวิตค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเห็นไหมคะเพียงแต่ว่าให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราหรือความคิดของเราให้เราขจับกระเฉงกระชุ่มกระชวยนะคะพี่น้องขาเห็นไหมไม่มีอะไรเลยดวงดีมากด้วยโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเข้าเรือนหออย่างนี้ได้ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยขึ้น The World นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันน่ะอย่าได้กังวลถือว่าดวงดีดวงเปิดมากมายนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นกันเลยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่สองหนึ่งสี่ สี่สองหนึ่งสี่ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนั้นบอกว่าแวบฟอร์จูนดวงพลิกปาฏิหาริย์เกิดโชคดีมาเงินทองมานะคะรวมถึงเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินก็โชคดีนะคะอาจจะเดินทางคิดเดินทางไกลก็ได้นะคะในส่วนของบริวารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนิดนึงจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้เราหน่อยอย่างบอกๆก็คือทิ้งภาระงานไว้เราทำเนาะเออส่วนบริวารครอบครัวน่ะดีอบอุ่นลงตัวโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินโชคดีในเรื่องของมรดกมีเงินก้อนโตเข้ามาจริงๆนะคะพี่น้องจ๋าเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนมั่นคงแน่ค่ะแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ระวังเลขเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า ชีวิตค่อนข้างที่จะลงตัวเหมือนกันอุดมสมบูรณ์ทุกเรื่องงานเงินพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์โชคดีในส่วนของบุตรหลานการเงินหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะเก็บเงินได้แล้วทีละเหรียญนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางอย่างไม่มีเปลี่ยน สิ่งที่จะต้องเตือนในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของอารมณ์นะคะตัดสินใจอะไรนะอย่าใช้อารมณ์ให้ใช้ข้อมูลและเหตุผลใจร้อนไม่ได้นะคะใจร้อนเป็นลมเป็นไฟไม่ได้จะทำให้เสียการได้นะคะพี่น้องจ๋าไพ่ออกมาดีค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนรักค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าแปดห้าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะเรื่องงานเด่นค่ะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะคะที่จะขยับขยายในส่วนของการงานจริงๆบางท่านก็ยังคงทำงานอยู่มีงานเข้ารัวๆมีโปรเจกต์งานนะคะคิดการวางแผนอะไรอย่าคิดมากเรื่องอย่าคิดหลายโครงการให้คิดทีละอย่างทำทีละเรื่องพี่น้องวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ในหัวก็มีแต่เรื่องของงานงานงานแล้วก็งานนะคะอยากที่จะมั่นคงอยากที่จะมีงานเสริมอยากที่จะเป็นมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะแน่นอนนะคะทุกอย่างนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วก็ทำนะในงานที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องคะไม่งั้นเราจะจิตตกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปดหนึ่งเจ็ดสี่ แปดหนึ่งเจ็ดสี่ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวัน พี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะยังคงเรียกเคลียร์งานขยันนะคะแล้วก็อดทนเป็นเลิศพี่น้องวันเสาร์นั้นยังคงมีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะครูบาอาจารย์เข้าข้างนะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยเอ็นก็กระดูกสายตาดวงตาไม่ค่อยโอเคเลยค่ะนะคะไม่ว่าพี่น้องมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ชนะทุกเรื่องนั่นเองนะคะใครที่มีความกังวลในเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้กังวลนะคะพี่น้องคะสู้ต่อไปค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดเก้าสองหนึ่ง เจ็ดเก้าสองหนึ่งขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ